สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราก็ทำปาท่องโก๋กันเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง นี่มีสังขยาใบเตยนะคะ แล้วก็มีนมข้น Daddy wanna try? จามินลองกินดูก่อนอ่ะ ให้สามีลองกินดูนะคะทำครั้งแรกทุกคน ติกันมาได้นะคะ เพราะว่าจ๋าไม่เคยทำอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆเลยทำปาท่องโก๋ ชิ้นเล็กจ๋าว่ามันน่ากินกว่านะจ๋าชอบกินปาท่องโก๋ชิ้นเล็กๆนะคะ ตอนอยู่ที่ไทยมันน่ากินกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแป้งทำปาท่องโก๋สำเร็จรูปเนี่ยมันจะอร่อยหรือเปล่า โอเค baby
I burnt them.
ฮะ
I burned them. I burned them.
Yeah.
Yes, you can blame me.
สามี เป็นคนทอดนะคะ ไหม้เลย <laughs> โทษ Your fault.
Yeah, you can blame me.
โอเค baby เอาเลยอะ ว้าวเขาบอ
If it's not warm.
กว่า
Ooh, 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 ooh.
จามินว้าวว้าวเขาบอกว่าชิ้นหนึ่งประมาณร้อยห้า
That's a thousand pound,
สิบแคลอรี่
a thousand calories right there.
โอ้ baby อ่ะให้เด็กๆลองกินนะคะ ว่าจามินจามินต้องชอบอยู่แล้วทุกคนมันอร่อย เดี๋ยวจ๋าจะลองกินกับสังขยานะคะ
Mommy, try do it.
It's already dripping on my hand.
No, that me.
Baby อ่ะอ่ะอ่ะ
Here, put it down.
โอเค เอา baby อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห กิน <laughs> โอเค baby อ่ะ
Mm.
เดี๋ยวลองกินดีกว่าจะจะกินกับสังขยาว่ามันจะอร่อยไหม
Nobody want the green?
นี่สังขยาใบเตย Daddy สังขยาใบเตย
Mm-hmm.
Can you say สังขยาใบเตย
Sa <laughs>
<laughs>
Sabayang Betoy.
No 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 สังขยา
Sangkaya
ใบเตย
Baitoy.
อืม
Sangkaya Baitoy.
The ใบเตย is the pen pen what it called pen yeah <laughs> เรียกไม่พูดไม่ถูกแล้วภาษาอังกฤษ
Pandan leaf?
อืมอร่อยไหมแต่ว่าแป้งนี้มันแข็งๆไปนิดนะคะทุกคน
Mm.
แต่ก็แต่ก็ใช้ได้นะคะ แก้ขัด ได้
You like it?
มันแข็งๆไปนิดนึงแต่ก็โอเค
It tastes like Thailand?
No.
She never ate that before.
Mm.
ฟินอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ Good.
Careful, um,
ฟีบี้อร่อยไหม หนูชอบไหม Good. โอ้เด็กๆชอบนะคะ เด็กบ้านนี้กินอะไรก็อร่อยไปหมด
I wanna try on the green.
Daddy, you like it?
mm-hmm.
You think the flour kind of like a little hard?
Is it good, Phoebe?
Tough.
อือฮึสามีบอกว่าแป้งมัน จะแข็ง
It could be lighter, you know?
อืม แข็งนิดนึงนะคะไอ้ปาท่องโก๋สำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะลองเป็นแบบ
No, I don't like it. I don't like it with the green.
เราเรา นวดแป้งทำ
It's the same stuff, sweet.
แป้งเองนะคะ เดี๋ยวต้องไป <laughs> ต้องไปหาสูตรก่อน อันนี้ง่ายสุดแล้วทุกคน
This is coconut milk in it.
เขาบอก วิธีการทำมาในกล่องนะ
It's different.
อื
I don't like it with the green.
ม
It just makes me feel
โอ้โห ทุกคนนมข้นของโปรด
It, you're just not used to it, probably.
จ๋าเลยแต่ว่ามันมันอ้วนนะทุกคนขอ ขอนิดเดียว อืม อืมอร่อยอยู่
Mm.
เพื่อนชอบ อืม
It's tough because it is overcooked.
อืม
But
ตั้งไฟนานไปหน่อยทุกคน มันมันกลายเป็นเหมือนกับว่าแบบกรอบคือเดี๋ยวครับลูกเซอร่อย
mm.
อ
What
ร่อยอ่ะ baby อ่ะ
what are you doing over there?
อันนี้ชิ้นใหญ่ <laughs> จ๋าทำเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ มี
One more?
อันนี้ชิ้นเล็กน่ากินกว่าเนาะอื ม
One more?
No, I like this sauce.
Which one you like, baby?
Pick one.
That one.
อ๋อ น้องฟีบี้ชอบนมข้น นมข้นอร่อยสุดแล้วจ้ามินอ่ะจ้ามินชอบอันนี้ไหมเออ you like this one? เด็กๆชอบนมข้น ใบเตยก็น่ากินนะคะทุกคน น้องฟินอ่ะ น้องฟิน น้องฟิน ฟิน you wanna dip with this sauce อัน นี้
I do like the flavor on this one.
ฟิน you want this?
No.
No. น้องกิน
Look,
น้องฟินกินเปล่าๆ
it's a turn.
จ๋าหายไปหลายวันนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่สบายกันนะคะ ติดหวัดกันทั้งบ้าน ไอ ไอกันทุกคน น้องฟินไม่ได้ไปโรงเรียนอาทิตย์ที่แล้วสองสามวันอยู่นะ เพราะว่าน้องไม่ สบาย
Dad, did you mess it up?
ฟีบี้ก็ไอ ฟีบี้ไม่ไป โรงเรียน
What did you do to it?
วันหนึ่งนะคะจ๋าเริ่มมีอาการแบบ เริ่มแบบมันเจ็บคอนะคะทุกคนโอ้ย
What?
เดี๋ยวต้องกินมะนาวแล้วก็เกลือแม่บอกว่าเอ่อบีบมะนาวแล้วก็ใส่เกลือไปเยอะๆนะคะ แล้วก็นะ กินไปเลยช่วยได้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะลองกินดู
Mm.
สามีจ๋าเขาก็ไม่สบายไอทุกคนแต่ว่าตอนนี้ ดีขึ้นเยอะแล้ว
Yeah, man. There's a coconut
อืม
water.
You know what? ปาท่องโก๋ you know, we like uh, in the morning.
Easier Yeah.
I like to eat with the boiled rice, you know, in the morning.
Oh yeah?
It's good, yeah.
Dip? You, when you right here?
I put in the in the
In the rice?
<laughs> yeah, in the rice, very good. I like it.
Oh,
We don't make more rice.
down one, down one,
Oh, <laughs> I mean,
one, down one.
Mm-hmm.
yeah, I forgot about that. นี่ทุกคนเป็น coconut water นะคะ อันนี้อร่อยมากเลย รสชาติเหมือนแบบน้ำมะพร้าวแบบสดๆนะทุกคนไม่ใส่น้ำตาล อร่อยมากเลยอ่ะ Unsweet it it's good.
Mm-hmm. I love it.
Kiko love it. Come on, you want that? Can you get Kiko ลุกไม่ได้นะทุกคนอ่ะอ่ะอู้
Mm.
It's yummy.
Mm.
ไม่ทันได้เคี้ยวนะทุกคนกลืนหมดไปแล้วชิ้น โอ้ย Kiko, I gave him another one.
Okay.
Yeah.
That one had this one.
Wow.
Okay.
Yeah, how you did.
<laughs> Yeah, Kiko, good job.
How you did. How you did.
Mm-hmm.
ฟีนเอา baby wipe มามีหน่อยแล้ว baby wipe ลูกเร็ว
Go there.
อือฮึเอามาละอ๋อ ขอบคุณครับอู้
Careful.
ขอบคุณครับจะมีแป้งเหลือนะคะทุกคนตอนนี้ให้เด็กๆเล่นแล้ว
This how you do? How you do something?
เป็น Play-Doh ไปเลยนะคะ
How you did?
มีแป้งเหลือ
Mm-hmm.
How you how you this?
ทำ เยอะจ๋าทำทั้งกล่องนะคะ ที่ซื้อมานะคะ เพราะว่านะทำอะไรก็ทำทั้งกล่อง เดี๋ยวครั้งหน้าจะ ลองทำทำแป้งเองนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง
Give me milk.
Mm.
อื
Maybe
ม
You want some of this?
we Milk? Where's that there?
Coconut water.
I don't want.
I don't like it. Baby มันอร่อยนะลูก It's good.
It's good.
Like fresh coconut.
It's fresh. I will do.
อือฮึ เหมือนน้ำมะพร้าวอ่อน baby น้องไม่เคยกินนะ
Oh, that's water.
Yeah, coconut water.
Coconut.
Water.
Water.
น้องฟินน่าสงสารมากเลยทุกคนน้องเขาไม่สบายแล้วพอกลางคืนอ่ะ
Yeah. Mom, what is that?
น้องก็เหมือนแบบนอนแล้วแบบคัดจมูกแล้วหายใจไม่ออกนะคะ
What's that? What is children?
สงสารน้องมากเลยตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
Yeah. You got a little bit.
เมื่อวันศุกร์อะไข้ขึ้นจ๋าก็เลยให้น้องอยู่บ้านนะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วนะน้องฟีบี้ก็ไอ ทุกคนแบบตอนนี้นะแบบคือไม่สบายนิดๆหน่อยๆนะกลัวกันไปหมดเลยนะกลัวว่าจะแบบนะทุกคน
Uh, uh,
จัสมินอะจัสมินมากินอีกแล้ว
So you can pin um get some milk.
you got
อืมโอเคนะคะ ทุกคนก็วันนี้เราต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ จะเอาคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนกันนะคะ ก็เดี๋ยวพยายามลงคลิปมาฝากทุกคนกันอีกอาทิตย์หน้านะคะ
Your fingers.
ตอนนี้นะคะ plan ที่จ๋าโปร เจกต์จ๋านะคะ
like this,
ที่จ๋าบอกไว้ในวิดีโอครั้งก่อนนู้นนะคะ ว่าจ๋าจะเอ่อมาทำโปรเจกต์หลังบ้านทุกคนอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะ
this, L,
Last week is rain all week, right? I didn't even get chance to do anything.
Yeah.
ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ อาทิตย์หน้าก็ตกจนถึงวันไหน I think it's rain until Wednesday.
I can't get it. How you did that? How you do?
This week?
Yeah
Dad, how you do?
Yeah.
yeah I plan to you know clean in the back
Dad, how you do? You do?
patio, so we need to do when we come back, I guess, from the
How you do?
Yeah, sure.
trip. Yeah. ต้องต้องทำสงสัยต้อง เดี๋ยวไปเที่ยว ก่อนแล้วก็
Like this?
มาเริ่มโปรเจกต์หลังบ้านกันนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็วันนี้จ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ
I, I,
แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ baby สวัสดีค่ะมามี่สวัสดีค่ะ แล้วเห็นไหมคะ น้องฟิน น้องฟินสวัสดีค่ะป้าป้าน้าอาก่อนเร็ว น้องฟินครับ
oh yeah.
น้องฟินสวัสดีป้าป้าน้าอาก่อนเร็ว
Uh,
สวัสดีครับเร็ว
sad.
สวัสดีค่ะพี่บี้สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วเซ
Yeah.
สวัสดีค่ะ
I want to get there.
Uh, come here.
Daddy bye bye ด้วย
Let me.
Oh.
จามินมาสวัสดีป้าป้าน้าอาก่อนเร็ว
Don't you
Say bye bye
take it off.
I want to see off.
bye
<laughs>
bye bye
Try again.
Close to your heartache.
อืมยำยำยำอร่อยมากกิ๊กเกอร์
If you open your door. Mm. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Mm.